สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีพิจิกกันนะคะ ประจำเดือนธันวาคมนะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่าความรักความสัมพันธ์โดยรวมนะคะ ความรักความสัมพันธ์การงานการเงินของชาวราศีพิจิก ในช่วงของเดือนธันวาคมนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่า ชาวราศีพิจิกในช่วงของเดือนธันวาคมในตรงนี้นั้นเป็นอย่างไรเนาะ ชาวราศีพิจิก ได้ The Star Five of Wands Temperance Page of Wands Seven of Cups The Hierophant มี Ten of Cups Nine of Swords The Moon Nine of Cups Ace of Swords แล้วก็ Ace of Cups Four of Cups Five of Pentacles คือในพลังงานในตรงนี้นะคะ คือบอกได้เลยนะคะว่า ชาวราศีพิจิกนะมีความคาดหวังนะคะในช่วงของเดือนธันวาคมในตรงนี้ คือคุณนั้นมีความคาดหวังมีความต้องการที่อยากจะต่อสู้อะไรบางสิ่งบางอย่าง เพื่อที่จะพยายามฝ่าฟันอุปสรรค ที่มันยากในตอนนี้ที่คุณรู้สึกเหมือนกับ ยากหนักเหนื่อยลำบากอึดอัด กังวล ทุกสิ่งอย่างคือ ที่มันถาโถมเข้ามาในพลังงานในตรงนี้นะคะ เข้ามาในตัวตนของคุณ เข้ามาในพลังงานที่เรามองเห็นในตรงนี้คือหนักเหนื่อย จะต้องมีความพยายาม เพราะว่าในบางเคสในบางกรณีในบางท่านอาจจะเพิ่งเริ่มหรืออาจจะเพิ่งเริ่มเรียนจบ เพิ่งจบมาในตรงนี้นะคะแล้วก็เหมือนกับพยายามที่จะหางานทำหรือสร้างรายได้อะไรในตรงนี้นะคะ ก็ต้อง ฝ่าฟันนิดนึง สมัครงานก็ยากที่จะได้นะคะ แต่ว่ายังไงแล้วมีโอกาสที่จะได้ แต่เรา แต่เราจะต้องพยายามเพราะว่าดูเหมือนกับว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนมาทดสอบเรา ให้เรานั้นทดสอบเขาจะมาทดสอบเราให้เรานั้นผ่านบททดสอบในตรงนี้ไป ให้ได้เพราะว่า เราจำเป็นที่ต้องเจอทางลูกรัง เจอ ป่าเจอเหว เจอทุกสิ่งอย่างก่อนที่จะ เจอในที่ที่ราบรื่นนะคะ ต้องเจอที่มืดก่อน เจอที่ยากลำบากเจอป่า เจอทางขรุขระลูกรังเราต้องมีการบาดเจ็บล้มลุกคลุกคลานกันก่อนในตรงนี้นะคะจึงจะ เผชิญกับโลกแห่งแสงสว่างแล้วก็ ทิศทางที่ราบรื่นในตรงนี้นั่นเองนะคะแต่บอกได้เลยว่า ไม่นานหรอกนะเดี๋ยวชาวราศีพฤศจิกก็จะสามารถไปต่อได้เพราะคุณนั้น มีความหวังอย่างแข็งแกร่งและคุณมุ่งมั่นกับสิ่งที่ตนนั้นพยายามที่จะทำหรือลงมือทำนั่นเองเดี๋ยวยังไงแล้วคือคุณจะนำพาตัวตนคุณนั้นไปในทิศทางที่ดีอย่าง ถึงแม้ว่าการเงินของคุณในตอนนี้นะคะในช่วงนี้นั้นอาจจะดูติดขัดบ้างอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการใช้จ่ายจับจ่ายใช้สอยนะคะแต่ว่า ในบางเคสในบางท่านในกรณีนะคะก็อาจจะ มีความรู้สึกเหมือนกับฉันจะต้องระวังแล้วในตรงนี้บ้างในบางกรณีในบางเคสนะคะเหมือน มีสัญญาณเตือนอะไรบางสิ่งบางอย่างมาเตือนคุณแล้วว่าฉันจะต้องระวังฉันจะต้อง เหมือนกับต้องเซฟแล้วนะคะเหมือนจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการเงินในตรงนี้เกิดขึ้น แต่ในบางเคสในบางกรณีอาจจะยังไม่รู้ตัวหรือรู้ไม่ถึงไม่ทันหรือไม่มีสัญญาณอะไรเตือนเลยในตอนนี้นะอาจจะต้องตกอยู่ในสภาวะที่ รายได้ในตรงนั้นนะคะติดขัดไปก่อนหรือช็อตไปก่อนในตรงนี้นะคะแต่ยังไงแล้วนะคะ การเงินของคุณอาจจะเป็นแค่ในช่วงของเดือนธันวาคมในตรงนี้เนื่องจากว่ามีรายจ่ายมากกว่ารายรับ นะคะหรืออาจจะ ช่องทางที่เรานั้นเคยได้รับมันอาจจะมีอุปสรรค มีปัญหาทำให้เรานั้นไม่ได้รับหรือได้รับไม่เต็มที่ในตรงนี้เกิดขึ้น นะคะแต่ยังไงแล้วผ่านพ้น ในช่วงของเดือนธันวาคมในตรงนี้ไปแล้ว จะเริ่มคลี่คลายจะเริ่มคลายตัวจากที่เคย กลุ้มใจเครียดกังวล หรืออึดอัดขยับตัวอะไรไม่ได้ในเรื่องของการเงินในตรงนี้นะคะจะเริ่มที่จะขยับตัวได้แล้ว จะเริ่มกล้าที่จะจับจ่ายใช้สอยมากขึ้นเริ่มมั่นใจในเรื่องของการเงินมากขึ้นนะคะถ้าหากผ่านพ้นในเรื่องของในเดือนของธันวาคมในตรงนี้ไปได้นะคะถ้าผ่านตรงนี้ไปได้ และคุณระมัดระวังมาโดยตลอดในตรงนี้เราผ่านพ้นไปได้นะคะ จะเป็นอะไรที่ดีมากนะคะ แต่ว่ายังไงแล้วเราก็อยากจะเตือนคุณนะในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินของคุณอ่ะ มันจะอยู่ในช่วงที่แบบว่าถึงแม้ว่าจะดีอ่ะแต่ไม่ได้ดีจนแบบดีมากอะไรขนาดนั้นนะคะมันก็ยังต้องคอยระมัดระวังคอย เหมือนกับ วางแผนนิดหนึ่งนะคะในเรื่องของการงาน การเงินนะคะในเรื่องของการเงินเราต้องระมัดระวังนะคะ และส่วนในเรื่องของ ญาติพี่น้องนะคะคือเป็นเครือญาติเลยเป็นพี่น้องเดียวกันพ่อแม่เดียวกันเลยตรงนี้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในทิศทางที่ราบรื่นโอเคพูดคุยเจรจาต่อรองพูดอะไรดีนะคะ ในช่วงนี้ก็จะดีนะคะแล้วก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดูเหมือนกับจะสามัคคีมากขึ้นในกรณีเคสที่ มี ญาติพี่น้องเยอะๆในตรงนี้นะคะก็ดูเหมือนกับจะนิ่งจะสงบศึกแล้วก็ จะรู้สึกเหมือนกับ อยู่กันมีความสุข ร่มเย็นกันมากขึ้นนั่นเองนะคะจากที่เคย มีปากมีเสียงก็จะดูนิ่งๆกันไปในตรงนี้นะคะอาจจะไม่ค่อยมีเรื่องราวที่จะต้องมา กระทบกระทั่งมาชนฝาหรือมาทะเลาะกันอะไรตรงนี้มากนัก นะคะเพราะว่าในเครือญาติในตรงนี้คือเขาอาจจะมีความรู้สึกเหมือนกับเข้าถึงเรายากด้วย นะเข้าถึงเข้าหาเรายาก หรือเราอาจจะปิดกั้นอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เรากับเครือญาติ ยากต่อการที่จะเข้าถึงกัน ในตรงนี้นะคะหรืออาจจะมีเรื่องยากลำบากที่ต้องทำร่วมกับญาติพี่น้องในตรงนี้ก็เป็นได้นะคะ ในตรงนี้นะคะก่อเกิดเรื่องราวที่จะต้องฝ่าฟันอุปสรรคที่จะต้องผ่านพ้นกันไปในตรงนี้เกิดขึ้น ไม่ว่าเราจะนำปัญหาไปให้เครือญาติหรือเครือญาตินำปัญหามาให้สู่เราในตรงนี้ล้วนแต่เราจะต้องร่วมกันฝ่าฟันแต่เรื่องราวเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องง่าย เป็นเรื่องยากแต่เราจะสามารถร่วมมือและจัดการกันไปได้ด้วยดีนั่นเองนะคะส่วนบุตรบริวารในตรงนี้นะคะเขาอาจจะมีอะไรให้เราเลือกให้เรานั้นพิจารณาในตัวตนของเขาหรือในเรื่องราวที่เขานั้น มานำมาให้เรานั้นได้พิจารณาเนาะ หรือพูดง่ายๆว่าเขาอาจจะนำโชคนำลาภมาให้เราก็ได้นะคะ ในตรงนี้เนาะส่วนในเรื่องของอริอุปสรรคในตรงนี้นะคะมองว่า มีโอกาสนะถ้าคุณนั้นไม่ระวังตัวดีๆมีโอกาสที่จะมีอริขึ้นเพิ่มหรือมีอุปสรรคต่างๆที่เป็นเรื่องใหม่ๆเข้ามาเพิ่ม แต่ในทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วนะคะ เด็กนะคะที่เราบอกเนาะเขาจะนำโชคนำลาภมาให้ เขาจะสามารถช่วยคลี่คลายทุกสิ่งอย่าง หรือพูดง่ายๆว่า เป็นบุคคลที่คอยปกป้องเรา เราสังเกตเขาดีๆ ถ้าหากมีใครเข้ามาแล้วเราพยายามที่จะเข้าไปหาคนคนนั้น แล้วเด็กดึงไว้ ให้เราเชื่อเด็ก นะ อย่าพยายามเข้าไป เพราะมันจะเกิดปัญหา จะเกิดเหตุการณ์ที่เราไม่คาดคิดเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าเด็กจะสามารถช่วยเราได้ เซนส์เด็กนะคะ เชื่อเซนส์เด็กในตรงนี้จะดี ส่วนคู่ครองนะคะ เป็นไปในทิศทางที่ดี ทุกคนต่างฝ่ายต่างปรองดอง ไม่มีสิ่งใดที่ผิดปกติสิ่งใดนะคะ ในเรื่องราวของความรักคู่ครองตรงนี้ ถ้าหากใคร ที่ กำลังเริ่มสานความสัมพันธ์อยู่ในตรงนี้นะคะ มองว่าความสัมพันธ์กำลังเป็นไปในทิศทางที่ดี แล้วก็กำลังราบรื่น เป็นไปในทิศทางที่คุณและเขาเข้าใจกันดี ถึงแม้ว่าอาจจะมีความกังวล มีความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจ หรืออาจจะมีสิ่งใดที่เข้ามารบกวนพลังงานหรือจิตใจของเรา และเขาอยู่บ้างก็ตาม แต่ยังไงแล้วความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้นใหม่หรือเป็นครอบครัวกันแล้ว อยู่กันได้ดี นะคะ อยู่กันได้ดี อยู่มีความสุข ราบรื่น ปองดอง ช่วยเหลือกันดี เป็นไปในทิศทางที่สงบนะคะ ถึงแม้ว่าเราอาจจะมีความรู้สึกเหมือนกับ คิดบ้าง มีความคิดอยู่บ้าง มีความกังวลอยู่บ้าง มีความเหมือนกับ เหมือนพลังงานชวนทำให้เครียดอยู่บ้างในตรงนี้แต่โดยรวมแล้วอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความรักความสัมพันธ์ใหม่หรือเป็นครอบครัวในตรงนี้นะคะ มองว่าดีนะ จัดว่าดี อยู่กันได้สงบสุข ช่วยเหลือกันดีนะคะ เป็นครอบครัวที่มีความสมดุลกันดีในช่วงนี้ ถึงแม้ว่าจะมีความเครียดวิตกกังวลอะไรก็ตามนะ แต่ก็ถือว่าดีนะคะในช่วงนี้เนาะ ส่วนในเรื่องสุขภาพนะ เรามองว่าชาวราศี พฤศจิกนะคะ ราศีพฤศจิกนะ ส่วนใหญ่นะคะ สุขภาพแข็งแรงดี ไม่ได้เจ็บ ไม่ได้ป่วย ไม่ได้ไข้ ส่วนใหญ่นะ สุขภาพแข็งแรงดีนะคะ ส่วนในเรื่องของประสบความสำเร็จหรือการเดินทางการโยกย้ายในตรงนี้นะ เราบอกได้เลยว่าถ้าไม่เดินทางได้ยิ่ง ถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องเดินทาง ถ้าไม่จำเป็นอย่าเพิ่งโยก อย่าเพิ่งย้าย อย่าเพิ่งเดินทางไกล นะคะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นแล้วจะเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดทำให้เรานั้นต้อง บาดเจ็บหรือคิดเยอะคิดมากหรือ มีการพลาดพลั้งกันเกิดขึ้นในตรงนี้เกิดขึ้นนะคะ ส่วนถ้าใครนั้นสอบอยู่ หรือมีเหตุการณ์ใดๆที่หวังที่จะให้ประสบความสำเร็จ บอกได้เลยว่า กว่าคุณจะสำเร็จ กว่าคุณจะสำเร็จไม่ใช่ว่าไม่สำเร็จนะ กว่าคุณจะสำเร็จ คุณจะต้องเหนื่อย คุณจะต้องหนัก คุณจะต้องได้รับการกดดัน และฝ่าฟันก่อนที่จะประสบความสำเร็จ แต่ถ้าใครแบบว่า กระทำแล้วรู้สึกชิลเหลือเกิน มีความสุขสบายเหลือเกิน ไอ้ความประสบความสำเร็จตรงนี้ก็จะมาช้า ไอ้ความที่ จะได้ประสบความสำเร็จโดยเร็วในตรงเนี้ย มันก็จะเป็นไปในทิศทางที่น้อย แต่ถ้าคุณนั้นรู้สึกหนักเหนื่อยได้เงินน้อยแต่งานเยอะ หนักเหลือเกิน ทุ่มเวลาแต่ก็ไม่ได้เห็น มีอะไรดีขึ้น ในตรงนี้บอกได้เลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันแฝงในอยู่ นะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันแฝงในอยู่ มันสอดไส้อยู่ในความเหน็ดเหนื่อยของเราอยู่ เพราะฉะนั้นแล้วในตรงนี้นะคะ ถ้าเรายิ่งหนักยิ่งเหนื่อย เหงื่อเราทุกเหงื่อทุกแรงกายของเรา มันจะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นผลลัพธ์ มันจะตอบแทนเป็นผลลัพธ์ที่ดี ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะออกมาดี ถ้าหากเรานั้นใช้เหงื่อแรงกายของเราไปแลก แต่มันอาจจะไม่ได้เห็นผลทันทีทันควันให้เราชื่นใจ แต่มันจะตามมาทีหลังนั่นเองนะคะ ส่วนในเรื่องของการงาน การงานก็อย่างที่บอกเนาะ คุณก็อาจจะต้อง เหน็ดเหนื่อยนะ พอๆกับความคาดหวังของความประสบความสำเร็จเนี่ยแหละ ถ้าเราคาดหวังประสบความสำเร็จเราต้องเหนื่อย เราต้องหนักเนาะ การงานเหมือนกัน มันจะมีเหตุทำให้เรานั้นจะต้องคิดเยอะคิดมาก วิตกกังวล รู้สึกกลุ้มใจ รู้สึกท้อใจ ทุกสิ่งอย่าง หมดพลังงาน ไม่มี passion ที่อยากจะไปต่อ ไม่มี กำลังใจที่อยากจะทำงานในตรงนี้นะคะ บอกได้เลยว่าให้คุณนั้นอย่าเพิ่งท้อ ให้คุณนั้นจงไปต่อสิ่งดีๆกำลังตามมา ส่วนโชคลาภนั้นที่เราบอกเนาะในพลังงานในเรื่องของโชคลาภในตรงนี้ดีนะ โชคลาภของคุณที่คุณนั้นกำลังจะพบเจอหรือกำลังจะเผชิญในตรงนี้ดี เพราะฉะนั้นแล้วในตรงนี้ให้คุณนั้น เชื่อเซนส์ของเด็กหรือพลังงานเด็กในบ้านหรือเด็กรอบกาย บุคคลที่อายุน้อยกว่าในตรงนี้จะนำโชคลาภมาให้คุณ คุณกำลังมีโชค แต่ว่าคุณก็ต้องดูด้วยว่า เขานั้นกำลังสื่ออะไรให้คุณ และเขากำลังจะบอกอะไรกับคุณ คุณต้องสื่อต้องเซนส์ให้ดี ถ้าคุณนั้นไม่รับหรือคุณไม่เชื่อ คุณก็อาจจะพลาดได้ในตรงนี้นะคะ แต่บอกได้เลยว่าในโชคของลาภ ในด้านของโชคลาภของคุณ เป็นไปในทิศทางที่ดี แต่ก็ขึ้นอยู่กับคุณแล้วว่าคุณจะรับหรือไม่นั่นเองนะคะ ส่วนในเรื่องของการ ดับไป หรือสิ่งที่เคยหายไปสูญเสียไป ในเรื่องราวของ ความสัมพันธ์ที่เคยพังไป หรือเหตุการณ์ใดที่ทำให้เกิดการพังทลายกันเกิดขึ้น หรือการล้มหายตายจากกันไป หรือเป็นการพลัดพรากอะไรตรงนี้หายไปตรงนี้เนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ จะเป็นไปตามดังที่คุณนั้นตั้งใจ คือพูดง่ายๆว่าชาวราศีพิจิกในช่วงนี้ อย่าไปด่าใคร อย่าไปสาปแช่งใคร อย่าไปโฟกัสกับใคร เพราะว่า ทุกๆคำพูด ทุกๆการตัดสินใจ ทุกๆสิ่งที่คุณคิด มันจะเป็นจริง ถ้าคุณคิดว่า คนคนนี้ป่วย คนนั้นมีโอกาสไม่รอด มันจะเป็นไปตามปากคุณ ถ้าคุณแช่งใคร มันจะเป็นไปตามนั้น และสิ่งใดที่พังไปเลิกลากันไป ขึ้นอยู่กับคุณเลย นะ ถ้าคุณต้องการให้คนรักกลับมา ต้องการคืนดีอยู่ที่คุณเลย คุณต้อง take action คุณต้องทำ คุณต้องลุย นะคะ ส่วนสิ่งที่ มันเป็นเรื่องราวของอารมณ์ เรื่องของการตัดสินใจ โมโห โกรธ อะไรทุกสิ่งอย่าง ในตรงนั้น คือให้คุณนั้นควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ดี และอย่าไปเกลียดชังใคร อย่าไป เกรี้ยวกราดกับใคร เพราะว่าในช่วงนี้ มันอยู่ที่ตัวคุณจริงๆ ถ้าคุณนั้นเกรี้ยวกราด คนอื่นก็แน่นอนอ่ะ เขาก็จะหายไปจากคุณ แต่ถ้าคุณนั้นไปแช่งใคร คนเหล่านั้นก็จะได้รับตามอย่างที่คุณนั้น พูดเลยหรือปรารถนาเลยในตรงนี้นะคะ ทุกสิ่งอย่างมันจะเป็นไปตามปากของคุณ และการกระทำทุกๆการกระทำก็จะตอบสนองคุณได้อย่างเห็นชัดมากในตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องให้ระมัดระวังนะ เพราะฉะนั้นแล้วในตรงนี้ในพลังงานของคุณในตรงนี้ก็จะมี Page of Cups เนาะ บวกกับพลังงาน ในโดยรวมของคุณก็จะมีเพจอีก Page of Pentacles นะคะ ก็คือจะมีเด็กกับเด็กเนาะ พลังงานในตรงนี้นะ ถ้าหากใครต้องการอยากจะทราบว่า คนรักคนใหม่ของคุณนั้นจะเป็นใคร เป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณในตรงนี้นะ แล้วคนที่จะนำสิ่งดีๆมาให้หรือโชคลาภมาให้ในตรงนี้นะ ก็เป็นเด็กหรือคนอายุน้อยกว่านั่นเอง แต่อยู่ที่ว่าตัวคุณนั้นอาจจะไม่เชื่อ อาจจะเป็นคนที่ เหมือนกับ ไม่รับในตรงนั้น ประมาณเหมือนอารมณ์ว่าเล่นอยู่กับเด็กคนหนึ่ง เด็กพูดว่าสี่ เด็กพูดว่า4คุณก็แค่ฟังเขา แต่คุณก็ไม่ได้ทันได้เอะใจว่า4นั้นคืออะไร ไม่ทันได้เหมือนกับไปปักใจว่า เอ๊ะคนนี้พูดเพราะว่าน่าจะเป็น หรือเหตุการณ์ที่จะเป็นในตรงนั้นได้ คุณไม่สามารถที่จะเชื่อมโยงไปสู่ในทิศทางที่ถูกต้องได้ เพราะว่าคุณนั้นไม่เชื่อ หรือคุณนั้นอาจจะคิดว่ามันไร้สาระสำหรับคุณในตรงนี้ แต่พอคุณนั้นได้รับรู้แล้ว คุณอาจจะรู้สึกท้อใจ หรือเสียดายในตรงนี้เกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นแล้วมัน ขึ้นอยู่กับตัวตนของคุณนะ Ace of Swords สิ่งใดที่คุณนั้นทำด้วยอารมณ์ มันอาจจะก่อให้เกิดความสูญเสียและเสียใจและเสียดายตามมาทีหลังก็ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องให้ควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ดี จัดการตัวเองให้ดี และสิ่งใดที่ใครพูดใครบอกมา ให้เก็บมาพิจารณา แล้วลองมา คิดดูว่าคำนวณดูว่ามันน่าจะเป็นอะไร นะคะน่าจะเป็นอะไร เป็นไปในทิศทางไหน แนวโน้มจะเป็นอะไรได้บ้างในตรงนี้นะคะ ให้นำมาทบทวน แล้วก็พิจารณาให้ดีไตร่ตรองให้ดีนะคะ ดีกว่าการที่เรานั้นเพิกเฉยและมารู้ทีหลังแล้วเราจะเสียดายนะโอเคนะคะ ประมาณนี้นะคะ ชาวราศีพิจิกเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ อย่าลืมดูคลิปความรัก การงานการเงินด้วยนะคะ เดี๋ยวจะตามมาทีหลังเนาะโอเคนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ